夢で高く飛んだ体はどんな不安まとっても振り払ってく眠る
คานิเวลมาแล้ว รอมาตั้งเกือบเกือบครึ่งเดือน โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเปิดแหวนวงที่เจ็ด วงที่เจ็ดกันแล้วนะครับ วงที่เจ็ดนะฮะ วงแรกนะครับคืออันนี้ วงแรก วงที่สอง วงที่สาม วงที่สี่นะครับ แล้วก็ water เคยได้อีกสองอันนะ เป็นห้าหกนะฮะ ก็วงที่เจ็ดนะครับ จะเป็นอะไรนะครับ เราไปโลก เอ้ย เห็น เห็นโซโล่เกมเมอร์ครับ เมก Say hi YouTube Say hi YouTube I'm going to get the six link Let's see low ลบไปดีกว่า มา มา เฮ้ย อยากได้แหวนเมฆถ้าเอาแหวนซ้ำนะ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอาแหวนซ้ำ แหวนสามวงก็ได้ แต่ไม่เอาแหวนซ้ำ ขออย่างเดียวคือไม่เอาแหวนซ้ำ แหวนอะไรก็ได้ ขออย่างเดียวคือไม่เอาแหวนซ้ำ เออ จริงๆ เอาแหวนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แหวนซ้ำ กับแหวน เอ้ย เอาแค่ไม่เอาแหวนซ้ำพอ เหลือผมเอาได้หมด แหวนสามวงผมก็เอา ผมต้องการแหวนทุกวง เราไปดูกันเลยครับจบเลย จบเลย เอ้ย ไม่จบ ไม่จบ โอ้โห อย่างน้อยก็ไม่ได้แหวนซ้ำ yes อย่างจากแหวนซ้ำมาสามวง อย่างไรผมก็ไม่ได้แหวนซ้ำแล้ว ยังไงผมก็ไม่ได้แหวนซ้ำแล้ว ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดผมก็ไม่ได้แหวนซ้ำ ในที่สุดผมก็ไม่ได้แหวนซ้ำถึงจะเป็นแหวนสามวงที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่มันก็ไม่ใช่แหวนซ้ำ <laughs> ว้าฮ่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 า บ้าอะไรเศร้า ไม่หรอกพูดปลอบใจตัวเองงั้นน่ะนะ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้แหวนสามวงหรอวะ เอาคิดแค่นี้ โอ้โห อย่างน้อยก็ไม่ใช่แหวนซ้ำหรอวะ First Full อย่างน้อยก็ไม่ใช่แหวนซ้ำเอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ใช่แหวนซ้ำ None of this ring แหวนนี้ไม่มีอะไร ไม่มีพลังพิเศษหรือเวทมนต์ใดๆ แต่ว่า แต่ว่ามันแหวนนี้มันเยอะมาก อย่างน้อยเราพูดปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่แหวนซ้ำละกันนะ <laughs> พูดแบบนี้ ละกัน นะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวคานิวัลจะมีอีกสามวันนะ เดี๋ยวผมจะทำ quest ต่อเลยนะครับ จะ ตอนนี้ขาดแหวนอีกสามวงนะครับ เป็นแหวนแยกร่าง แหวนเมฆ แล้วก็แหวนหายตัวนะครับ ถ้าครบสามแหวนนี้ผมก็จะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ มีแหวนคานิวัลอยู่ในตัวครบทุกวง นะครับ อ่ะ ไหนๆคลิปนี้ก็สั้นแล้วผมขอพูดหน่อยครับ เกม Growtopia นะครับ ผมไม่เคยเติมครับ ผมไม่เคยเติมเกมนี้เลย ไม่เคยซื้อ Warlock ไม่เคยซื้ออะไรนะครับ ผมเล่นเองนะครับ ผมไม่เคยเติมเพชรในเกมนี้ไม่เคย ไม่เคย ถ้าเคยผมคงเป็นซัพ super support แล้วล่ะนะ อืม โอเค พูดเรื่องเดียวแล้วกัน นะครับ ก็ใคร จะชม ใครจะดีใจกับผม หรือใครจะเสียใจกับผมก็ <sighs> อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำภารกิจต่อ นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม อยู่ทำไมล่ะ เฮ้ย นี่ไงห้องนี้เข้าได้ เฮ้ย ไอ้บ้า